หาญศึกปราสาทหินพนมรุ้ง ยกแรกนั้นเจริญทองใช้ความเก๋าแล้วครับเอาตัว รอดออกมาจากยกแรกนะครับแต่ว่ายกที่สองนั้นหาญศึกจะทำอย่างไรนะครับเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาตลอดเวลา
ครับสำหรับ ท่านกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับท่านอาจารย์สมัครชัยน้อยสุรินะครับ
ครับก็เป็นกรรมการจากสมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยครับ และสำหรับแพทย์สนามในวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนายแพทย์อุดมทองบริสุทธิ์จากโรงพยาบาลเปาโลนะครับ คู่นี้
หาญศึกก็รู้สึกจะขยันดีนะครับช่วงนี้
ครับ ก็ขึ้นชกบ่อยครับหาญศึกปราสาทหินพนมรุ้ง กล้ามเนื้อนั้นผ่อนคลายครับ แต่ว่าเจริญทองนี่หยุดไปนานครับคุณสามารถ
ก็ จังหวะฝีมือเราต้องยกให้เจริญทองแล้วครับเก๋าเกมกว่า
ครับ อ้าวครับตอนนี้ หาญศึกนั้นมาเป็นชุดครับ ไปเล่นจังหวะฝีมือไม่ได้ครับ
ครับ
กับมวยอย่างเจริญทองเจอซ้ายลำตัวอีกแล้ว
ต้องอาศัยลูกขยันครับหาญศึก เบียดเข้าไปไล่เข้าไปให้ติดมุมแล้วก็ต่อยเป็นชุด
โดนเหมือนกันครับนี่ครับ
เจริญทองก็ใช้จังหวะดักครับใช้ดักเข้าหา
ครับเจริญทองนั้น
บวก รู้สึกจะบวกขณะที่หาญศึกพุ่งเข้าไปนะ
ครับนี่ครับรอจังหวะ เพราะว่าประสบการณ์นั้นเยอะกว่าครับเคยผ่านมวยสมัครเล่นกองทัพไทยมวยชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยหรือมวยกีฬาแห่งชาติมาแล้วครับโชคโชนครับ หาญศึกนั้นเพิ่งจะผ่านมาสดๆร้อนๆครับ
ครับ
ในเรื่องของมวยสากลสมัครเล่น ในโครงการนักชกไทยสู่เหรียญชัยโอลิมปิก นี่ครับยิงเปิดการ์ดครับแม่ กรรมการต้องเตือนครับ ระวังศีรษะ เจอซ้ายลำตัวอีกแล้ว หาญศึกนั้นยังจับทางไม่ได้ครับหมดยกที่สองครับ
ครับ
นะครับ
มาดูช่วงท้ายนะครับดูจากภาพช้าจะเห็นว่าเจริญทองนั้น เป็นฝ่ายตั้งรับเป็นส่วนใหญ่นะครับขณะที่หาญศึกนั้นก็ เดินเข้าหาแล้วครับแต่ว่าจังหวะช่วงการชกของเจริญทองนั้นก็ยังไม่ได้เสียเปรียบนะครับ
ยกที่3มาดูว่าหาญศึก จะใช้ความสดเบียดบทเจริญทองได้หรือไม่ นะเจริญทองนี่ เรียกว่าเป็นมวยที่เวลาต่อยมวยไทยคางไม่ค่อยดีนะคุณสุชาติ
ครับ ต่อยมวยสากลนั้นถึงแม้จะมีเฮดการ์ดก็จริงครับแต่ว่าการป้องกันคางนั้น
ครับ
ดูแล้วโดนมีสิทธิ์ลงได้ครับ นี่ครับ หาญศึกนั้นรู้ครับว่าเจริญทองคางไม่ค่อยดี เลยกัดเข้าไปเบียดใกล้ๆขอสักโป้งเดียวครับ
ครับ
กรรมการเตือนเจริญทองครับบอกระวังศีรษะ
ต้องก้มหลบต่ำหน่อยนะครับระวังหมัดคู่ต่อสู้ขืนเชิดหน้าก็โอ้โดนเข้าไปแล้วครับ
มาโดนซ้ายตรงเข้าไปแล้วครับแม่ทำท่าก้นเตี้ยเหมือนกันครับเจริญทอง โดนซ้ายครับหาญศึก หาญศึกนี่ยังแข็งแกร่งครับโดนเท่าไหร่บอกไม่สนใจ
ก็ต้องเบียดตลอดครับหาญศึกลงทุนหน่อยครับ
ครับนี่ครับหน้าตานี่มุ่งมั่นเหลือเกินครับหาญศึกปราสาทหินพนมรุ้ง จากหนองกี่บุรีรัมย์ครับโดนยับขวาของเจริญทอง แม่ฝ่าลำบากเหมือนกันครับ
ต้องเดินตลอดนะครับหาญศึกเดินเดินหยุดหยุดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
ครับ
เพราะฝีมือนั้นเห็นกันชัดๆว่าเจริญทองเหนือกว่ามาก
นี่ครับเจอ 1-2
หาญศึกก็ไล่ตลอดครับไล่เร็วขึ้นไปเรื่อยๆขืนช้าไม่ได้ครับ
นี่ครับแม่ เริ่มจะออกได้ครับต้องดูครับว่าเจริญทองถอยได้ตลอดหรือเปล่า
เพราะว่าโดนแล้วครับเจริญทองเริ่มโดนเข้าไปบ้างแล้ว
อ้าวครับโดนแล้วครับ ครับหมัด 1-2 ครับ กรรมการต้องเตือนเจริญทองครับ อย่าใช้ฝ่ามือครับใช้สันหมัดชก โดน 1-2 ครับมาคัดซ้ายและขวาตรง หมัดนี้หาญศึกออกได้สวย เจริญทองครับ ยิงซ้ายลำตัวขวาบน นี่ครับมวยเงินแสนนี่ต้องโชว์กันอย่างนี้ครับโอ้ยโดนขวาตรงแล้วครับเจริญทองโดนแล้วนิ่งแล้วครับ เอาครับตอนนี้จะใครอยู่ใครไปครับ โอ้แลกกันอย่างนี้ครับ เจริญทองไม่กลัวเหมือนกันอ้าวครับใช้จังหวะเข้าช่วยโตแล้วครับเจริญทอง 1-2 หาญศึกปราสาทหินพนมรุ้งนี่เป็นอ้าวแล้วครับหมดยกที่3ครับโอ้ ปรบมือดังๆได้เลยนะครับ
เน้นใครจะเป็นต่ออยู่ครับเป็นช่วงท้ายนะครับ นี่ขึ้นยกที่4นะครับ
ดูจากภาพช้าแล้วจะเห็นว่า ปลายยกนี่เจริญทองโดนหลายหมัดนะครับ แต่ว่าเรามาดูยกที่ 4 กันต่อครับหาญศึกจะบุกตะลุยได้ตลอดหรือไม่ครับ หยุดไม่ได้นะครับหาญศึกหยุดแล้วก็มีหวังล่อเป้าได้
ครับแล้วก็คู่เมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นความดุเดือดความมันไปแล้วครับหนึ่งอุบลกับดอกไม้ป่านี่เป็นมวยเงินแสนอีกคู่หนึ่งครับ สำหรับหนึ่งอุบลนั้น ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าผู้บัญชาการฐานบก พลเอกวิมลวงศ์วานิช ได้ปรารภไปยังสมาคมนะครับบอกว่าให้ติดตามดู เอาครับตอนนี้เรามาชมกัน คู่นี้
หาญศึกนั้นเป็นมวยที่ทางสมาคมจับตาไว้เหมือนกันนะครับ
ครับ
เป็นมวยอยู่ในแผนของสมาคมมวยสมัครเล่น ในโครงการนักชกไทยสู่เหรียญชัยโอลิมปิก1 ใน 5นะหาญศึกนี่
ครับ ออกครับยิงหมัดขวาลำตัวครับแม่เล่นงานมาแต่ไกลเลยครับ เจริญทองตอนนี้ ห่างเวทีไปนานครับ เรี่ยวแรงนั้นอาจจะต้านไหวหรือไม่ไหวครับตอนนี้เรามาลุ้นกันครับ จังหวะฝีมือนั้นใช้ได้เลยครับเจริญทองแต่ว่ากำลังจะสู้ได้หรือไม่ได้ หาญศึกนั้นดุเหลือเกินครับ
ครับ
วันนี้ อากับโดนซ้ายของเจริญทองก็ไปบ้างเหมือนกัน
พยายามบุกตะลุยเข้าตลอดครับไม่ให้เจริญทองหายใจทางด้านหาญศึก เขารอเจริญทองหายใจไม่ได้
อ้าวครับซ้ายของเจริญทองครับ เจริญทองนั้นออกหมัดได้คมได้แน่นครับได้แม่นครับเพราะว่าประสบการณ์สูง แต่ว่าตอนนี้เรามาลุ้นครับคลื่นลูกใหม่อย่างหาญศึกครับแหมลื่นครับ
เรื่อง
ลูกนี้ กรรมการเห็นครับขาไปขัดกันเองลื่นล้ม ไม่นับครับเพราะว่าถ้าโดนหมัดแล้วต้องนับครับ โดนถึงขนาดนี้ เป็นการฟื้นสตินักมวย กรรมการเตือนครับเจริญทองบอกอย่าหนีบหมัด ตอนนี้เจริญทองนั้นยืนด้วยใจครับอาศัยประสบการณ์เข้าช่วยหมดยกที่4ครับ
ฝ่ายน้ำเงินนั่นคือหาญศึกปราสาทหินพนมรุ้งยกสุดท้ายครับ กรรมการผู้ห้ามกรรมการอาจารย์สวัสดิ์ชัยน้อยสิรินะครับ4ยกที่ผ่านมานั้นหาญศึกบุกตะลุยตลอดครับ เจริญทองใช้จังหวะยกนี้ หาญศึกยังคงบุกเหมือนเคยครับ ความขยันครับหาญศึกนี่ได้ความขยันออกหมัดเลยครับผิดถูกไม่ทราบ ออกตลอดเวลาเจริญทองนั้นได้ฝีมือครับดึงจังหวะ ขยันดีครับ
ตอนนี้ ทั้งคู่นี้หันมายืนปักหลักแรกแล้วครับ เจริญทองนั้นถอยก็จริงครับแต่ว่าถอยแล้วมีโต้นี่ครับ 1 2 หาญศึกนี่มาเป็นชุดใหญ่เลยครับ
ครับ
นี่ครับกรรมการนักชกไทยสู่เหรียญชัยโอลิมปิกครับ
เอาละครับยกนี้
ยังไม่หมดครับกำลังยังเหลือเฟือหาญศึกอ้าวครับยิงหมัด 1 2 3 เจริญทองนั้นต้องถอยครับเจอมวยอย่างนี้บวกไม่ได้แลกไม่ได้ครับ
พยายามจะบวกด้วยเหมือนกันนะครับเจริญทอง รอจังหวะสวนต่างหนักเอาครับ
อ้าวครับยิงหมัดซ้ายหมัดซ้ายตรงเข้าไปครับ3
เร่งใช้ความ
4หมัดโอ้ มาเป็นชุดครับตอนนี้
เก่าครับดักเข้าต่อยเป็นชุดครับเร่งนาทีสุดท้ายทางด้านเจริญทอง พยายามจะเร่งนาทีสุดท้ายครับ
อ้าวครับโดนทั้งคู่ครับตอนนี้ แม่หาญศึกปราสาทหินพนมรุ้งครับ
โอ้โห เรียกว่าสู้กันสุดๆเลยนะครับเปิดกันก๊อกสุดท้ายเลย
โอ้โห นี่ครับ เจริญทองนั้นใจสู้ดีเหลือเกินครับวันนี้ กรรมการเตือนครับบอกอย่าใช้มือไปค้ำครับคู่ต่อสู้ เอาอีกตอนนี้ หัวชนแล้วครับ
นี่แหละครับ ต่อยมวยไทยนี่ยังไม่สาหัสสากรรจ์ขนาดนี้นะฮะ
ครับ
พอแล้วต่อยสมัครเล่นโอ้โหโดนเข้าไปครับเจริญทอง
โอ้ยโดนซ้ายตรงขวาตรงเข้าไปครับ ขวากับซ้ายครับ
นี่ครับมวยสากลนะครับ
หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ โอ้โหแฟนๆในสนามครับปรบมือดังๆเลยครับ
มายกนี้เจริญทองเร่งเข้ามาได้ผลเหมือนกัน
ครับ
นี่เป็นภาพช้าช่วงท้ายยกนะครับ เจริญทองนั้นก็ ไม่ปล่อยโอกาสนะครับ ปล่อยหมัดซ้ายขวาขณะที่หาญศึกเองนั้นก็พยายามจะเข้าประชิดนะครับประชิดวงในเพราะว่าเจอกับมวยจังหวะฝีมือครับหาญศึกนั้นรู้ดีต้องเข้าวงใน
ครับนี่ครับ
เรามาฟังผลการตัดสินของมวยคู่นี้กันครับ
ผลการแข่งขันผู้ชนะแดง
คะแนนนั้นออกมา22หมัดต่อ17หมัดนะครับ22หมัดต่อ4